สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัณฐิกา เอมอยู่นะคะ เป็นนักศึกษาครุศาสตร์สาขาสังคมศึกษาอยู่ชั้นปีสองค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสวมบทบาทเป็นคุณครูแนะแนว ซึ่งวันนี้นะคะมีนักเรียนหนึ่งคนค่ะ เป็นนักเรียนที่จะมาปรึกษากับเรา ซึ่งนักเรียนบอกว่านักเรียนเนี่ยทะเลาะกับแม่ เพราะว่าแม่อยากให้เรียนพยาบาล แต่ว่านักเรียนเนี่ยอยากเรียนรัฐศาสตร์ แล้ววันนี้เราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้ยังไงไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูกัณฐิกานะคะ ครูเป็นครูแนะแนว ซึ่งตอนนี้ครูสังเกตอาการของนักเรียนเนี่ย มีอาการซึมเศร้าแล้วก็ดูเครียดๆผิดปกติ ไม่ทราบว่านักเรียนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะครู หนูสบายดีค่ะ
อืม โอเคค่ะ ก็ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องแนะแนว นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถจะมาปรึกษาแล้วก็พูดคุยปัญหากันได้ทุกเรื่องเลย ถ้านักเรียนไม่สบายใจหรือว่าเอ่ออยากคุยเรื่องเรียน หรือว่าเรื่องอื่นๆ ก็สามารถคุยกับคุณครูทุกท่านได้เลยนะคะ แล้วก็ครูขอสัญญาว่าความลับก็จะไม่ให้คนอื่นรู้ เราจะรู้กันเพียงแค่สองคนเท่านั้น
คือ คือแม่หนูอยากให้เรียนพยาบาลนะคะ แล้วหนูไม่อยากเรียน หนูอยากเรียนคณะรัฐศาสตร์อะค่ะ
อืม ทำไมหนูถึงอยากเรียนรัฐศาสตร์คะ
หนูอยากกลับมาพัฒนาชุมชนนะคะ ถ้าหนู หนูอยากพัฒนาชุมชนให้มันดีขึ้นกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ แล้วก็ทางบ้านก็
อืม ครูถือว่าเหตุผลของหนูนะคะ เป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะที่อยากจะพัฒนาชุมชน อันนี้ครูเห็นด้วยกับความตั้งใจของหนูเลยนะคะ แต่ครูอยากรู้ว่าทำไมหนูถึงไม่ชอบคณะพยาบาลคะ
หนูรู้สึกว่าพยาบาลไม่ใช่อาชีพที่หนูใฝ่ฝันนะคะ และแล้วส่วนตัวหนูก็เป็นคนที่กลัวเลือดด้วย แล้วก็อาชีพพยาบาลเป็นอาชีพที่ละเอียดสูงค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกว่ามันมันไม่ตรงกับบุคลิกภาพของหนูอะค่ะ
อืม แล้วหนูลองพูดเหตุผลนี้กับผู้ปกครองหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
ครูเข้าใจแล้วค่ะ งั้น หนูลองพูดเหตุผลที่หนูพูดกับครูวันนี้นะคะให้กับผู้ปกครองฟังดูเผื่อท่านจะเข้าใจ แล้วเรื่องของมหาลัยที่หนูตั้งใจจะเข้าเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายสูง ซึ่งผู้ปกครองอาจจะ ส่งเราไม่ไหว เราจะเลือกที่จะทำงานพิเศษใช่ไหม แต่ว่า มันก็ยาก พอสมควรนะคะกับระยะเวลา
ถ้า
งั้น
หนู ได้เรียนในคณะที่หนูอยากจะเรียน ถ้าให้หนูทำงานด้วยหนูก็ยอมค่ะ เพราะว่า ก็เป็นคณะที่หนูใฝ่ฝันนะคะ หนูไม่อยากทิ้งโอกาส
อืม แล้วที่มหาลัยใกล้บ้านมีคณะที่หนูอยากเข้าไหมคะ
มีค่ะ
งั้นหนูลองเข้าคณะที่มหาลัยใกล้บ้านดูไหมคะ
ถ้าเป็นตัวเลือกสุดท้ายก็ อาจจะ ได้ค่ะครู
อืม งั้นวันนี้นะคะครูได้ข้อสรุปของหนูแล้วก็คือ หนูลองไปคุยเหตุผลให้กับผู้ปกครองฟังก่อน
แล้วถ้าท่านไม่ฟังล่ะคะ
อืมหากท่านไม่ฟังนะคะเดี๋ยวครูก็จะโทรไปหาท่านปรึกษาเป็นการส่วนตัว ซึ่งอาจจะสนับสนุนในเรื่องของเหตุผลของหนูที่หนูได้พูดคุยกับครูวันนี้ เผื่อท่านจะรับฟังแล้วก็เปลี่ยน มุมมองความคิดใหม่ ก็ครูก็อยากให้หนู กลับมาร่าเริงเหมือนเดิม ไม่ต้องเครียดนะคะ บางปัญหามีทางออกเสมอ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้นไหมคะ โอเคค่ะ อันนี้ ลองกลับไปคุยกับผู้ปกครองก่อน นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ ถ้าเป็นยังไง ไม่ไหวจริงๆก็ มาบอกครูนะคะ เดี๋ยวครูก็จะช่วย
ขอบคุณค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปให้คำปรึกษานักเรียน อาจจะมีข้อผิดพลาดกันบ้าง ทางเราก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าอาจารย์สั่ง วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Three, two, one, go!